นี่นะครับเป็น งัวแม่นะครับเนาะ ขาบดหน้าบดอ่าขาบดนะครับหู เป็นงัวสิออกงัวหูหน่อยหนึงนะครับเนาะ สีแต่ว่าสีบดนะครับเนาะ อ่าตัวแม่นี่ท้องไปแล้วนะครับเจ็ดเดือนนะครับผสมซีไว้นะครับศูนย์เก้าหกไว้นะครับเนาะ นี่ครับ ขาบดนะครับขาดำนะครับเนาะ โอ้ยใหญ่แห้งครับท่านผู้ชม นี่นะครับพอจะลุกขึ้นแล้วนะครับเนาะสูงใหญ่ครับท่านผู้ชม นะครับ เกือบสิ เหยียบร้อยหกสิบได้เลยนะครับเนาะถ้าวัดตรงด้านท้ายได้นะครับบ่วัดตรงโหนกนั่นมันนะครับเนาะ ขาโบดครับท่านผู้ชมทองอยู่พร้อมนะครับเจ็ดเดือน กว่านะครับทองซี่ไว้นะครับศูนย์เก้าหกไว้ นี่นะครับเนาะส่วนหน้านะครับเนาะสี ติดหูนะครับเนาะออกเป็นบาซินนะครับเนาะ เป็นลูกกระทบสีออกมึงส่งสีออกบาซินน่ะนะครับนะท่านผู้ชม เนาะนี่ครับแต่ว่าสีดีครับท่านผู้ชม นี่ครับขอขาดำนะครับเนาะ ตัวใหญ่นะครับถ้ามึงเพื่อนๆนะว่าแม่นงัวเสื่องหุ่นละครับท่านผู้ชมแต่ว่าเป็นงัวตัวเมียนะครับเนาะ ใหญ่แห้ง ท้องพร้อมนะครับนุ่นมึงท้องสังเกตท้องเห็น กำลังสิกลับหัวสิออกลูกแล้ว อ่าใหญ่แห้ง นี่เป็นตัวเมียคนนะครับเนาะเดี๋ยวมึงตัวลูกคนครับ นี่นะครับลูก ลูกเป็นไอ เนี่ยเพนบอกว่าพอเป็นซอนล่ามนะครับเนาะนี่ครับลูก สีแดง นะครับหัวหลุน นะครับเนาะ ขอขาดำนะครับหูสั่นนะครับเนาะหูนี่พอดีนะครับเนาะ นี่มึงกกข้างหางไง กกหาง กกหางไงครับเปเล็กเสียบเลย งามครับครับท่านผู้ชม โอ้นะครับลูกงามแห้ง นะครับเนาะหนังหนาแห้ง นะครับหัวหลุนพร้อม นะครับ เอามือใกล้ๆนะขอขาดำพร้อมครับท่านผู้ชม ครับ